สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแอนอยู่ในป่าใหญ่เลยค่ะวันนี้พามาเข้าป่าเดี๋ยวมาหาผลไม้ป่าแล้วก็มาดูกันค่ะว่าพอจะมีเห็ดให้เราเก็บ มีเห็ดอะไรบ้างนะคะซึ่งช่วงนี้นะคะเป็นฤดูเห็ดเลยค่ะแต่ไม่แน่ใจว่าป่านี้ที่แอนมาจะมีเห็ดหรือเปล่านะคะแต่ก็มีผลไม้ป่าแน่นอนค่ะเพราะเป็นช่วงฤดูกาลของผลไม้นะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าเจออะไรกันบ้างตามไปชมด้วยกันกับแอนค่ะ
ค่ะทุกคนนี่ค่ะมาเจอลูกบลูเบอร์รี่เหรอคะนี่ค่ะแบล็คเบอร์รี่มากกว่าเนาะ น่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่เพราะว่าสีดำๆเนี่ยค่ะเก็บเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย ทานได้ค่ะเป็นผลไม้ป่านะคะอร่อยด้วยนะคะเปรี้ยวๆหวานๆ หวานมากอะ อร่อยอ่ะ เดี๋ยวแอนจะเก็บหลายๆลูกแล้วให้ชมนะคะ สนุกกลางป่าค่ะผลไม้ป่าค่ะ ไม่มีสารเคมี บีโอเลย นี่ค่ะอุ้ยมีหนามนะคะต้องระวังเอ้ามันเกี่ยวแล้วนะ นี่ด้านหลังก็มี เยอะเลยค่ะ นี่ค่ะให้ดูผลงานใกล้ๆเลยนี่ค่ะเป็นบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะ น่าจะเป็นแบล็คเบอรี่มากกว่าเพราะว่าสีดำเนาะเยอะเลยค่ะเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่ามีผลไม้อะไรให้เราได้เก็บกินกันบ้างนะคะเข้ามาในป่าแล้วไม่เสียเวลานะคะ
<laughs>
มาแล้วต้องหาให้ได้สักอย่างหนึ่งโอเคจ้านี่ค่ะทุกคนบลูเบอรี่นะคะซึ่งอยู่ในป่านะเห็นไหมคะลูกโตแล้วก็รสชาติตอนนี้คือกำลังดีเลยค่ะเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยมากๆเลยนะคะ
นี่
เป็นบลูเบอรี่ป่าค่ะโอ้ยช่อใหญ่เลยเนาะ เห็นไหมคะได้ให้ทุกคนได้เห็นกันว่าป่าทางยุโรปมีอะไรให้เก็บกินนี่คือผลไม้ป่าเลยค่ะนี่ค่ะทุกคนเห็นไหมคะ ดำมะเมื่อมเลยค่ะ ด้านบนนั้นก็เครื่องบินกันเลยค่ะ ทุกคนนี่ค่ะเยอะแยะเลยลูกใหญ่ๆนะเนี่ยลูกใหญ่มากเลยลูกเนี้ย นี่ค่ะตรงนี้ช่อใหญ่ด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ว้าวนี่เลยซูมมาเลยให้เห็นกันชัดๆเลยค่ะ แล้วรสชาติอร่อยมากๆทีเดียวสนุกเพลินค่ะเข้าป่าหาของป่าจริงๆนะคะคราวนี้เพราะว่าได้มา ไม่ได้มาหาเห็ดอย่างเดียวอุ้ยนี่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 เห็นไหมคะเนี่ย เยอะเลยอ่ะ อุ้ย นี่ได้กำมือเต็มหนึ่งแล้วนะแต่ต้องระวังนะคะบลูเบอรี่ป่าหรือว่า red แบล็คเบอรี่เนี่ยค่ะเขาจะมีหนามเนาะที่ต้นเขาเนี่ยค่ะ อุ้ยชิมด้วยกันไหม
อืม
อร่อย
ค่อยไปตัดเอา
สนุกสนุกสนาน โอเคแล้วล่ะ
ซูมหน่อย
นี่ค่ะ เต็มมือเลย เห็นไหมคะ
ว่า
มาค่ะทุกคนเดินเข้าป่ามาด้วยกันกับแอนค่ะ เดี๋ยวดูกันเนาะว่ามีอะไรอีก นี่ตรงนี้ก็มีต้นหนึ่งนะบลูเบอรี่เหมือนกันค่ะเนี่ยค่ะเขายังเป็น ช่อเล็กๆอยู่เลยค่ะ นี่ค่ะ เปรี้ยวไหมอ่ะ
อืม
โอ้ยทุกคนมาเจอนี่ค่ะ ลูกมาเบล่าค่ะโอ้ดกมากนะ ด้านบนน่ะ นี่ค่ะทุกคน มาเบล่าสีแดงนะคะ เป็นผลไม้ป่านะคะ เนี่ยค่ะ เยอะแยะเลยนะคะ พันธุ์นี้มาเบล่าเนี่ยค่ะเขาจะมีทั้งสีเหลืองสีแดงเนาะสีเหลืองเนี่ยจะหวานฉ่ำสีแดงเนี่ยเปลือกเขาจะฝาดๆเปรี้ยวๆนิดนึงแต่รสชาติก็อร่อยค่ะ สำหรับ คอชอบของเปรี้ยวเลยค่ะ เครื่องบินบินผ่านโหเสียงดังเลยค่ะ นี่ค่ะมาเบล่า นู่นค่ะเครื่องบินด้านบนบินผ่านไปนะคะ เห็นไหมคะเข้าป่า โอ้ดกมาก เห็นไหมคะเนี่ย เยอะมากๆเลยอะ สุดยอดของป่าเลยค่ะ โอ้เดี๋ยวแอนจะเก็บให้ดูนะคะ ทุกคน โอเคค่ะ
ทุกคน ตรงหาของป่าเก็บกินของป่าค่ะ นี่คือมัมเบล่าเนาะเนี่ยค่ะ มีทั้งลูกเล็กลูกใหญ่แล้วแต่เลยค่ะ หวานอะ ต้องเก็บลูกใหญ่ๆ เก็บลูกใหญ่ๆ เยอะมากค่ะทุกคน โอ้ยอยากให้ได้สัมผัสรสชาตินะคะ เป็นผลไม้ป่าที่อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าบ้านเราทางเมืองไทยหรือทางนี้น่าจะเป็นพลัมอะค่ะ แต่ที่นี่เขาจะเรียกมาเบล่านะคะ ก็คือลูกพลัมนั่นเองเนาะพลัมแดงอย่างนี้นะคะค่ะเตรียมถุงมาเรียบร้อยนะคะ โอเค เดี๋ยวแอนจะเก็บสักหน่อยนึง ใครอยากทานเดี๋ยวส่งไปให้ทานที่เมืองไทยเลย
<coughs>
โอเค ตอนนี้เขากำลังสุกพอดีเลย สนุกนะ เก็บของป่า ไม่มีสารเคมีค่ะ นี่เดี๋ยวให้เห็นชัดๆ เดี๋ยวถ้าเจอต้นสีเหลืองเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปเก็บนะตะกี้เดินผ่านอยู่เนาะ มีอยู่ต้นหนึ่งสีเหลือง
ใช่
แต่สีเหลืองเขาจะสุกเร็ว
มีเยอะเลยแต่มัน
เขาจะสุกเร็ว เขาจะงอมเร็วอะค่ะ
สูงอ่ะ
มันสูง ต้นสูง เดี๋ยวขอกิ่งนี้มาอีกกิ่ง
กิ่งนั้นแหละกิ่งข้างบนพี่อะ
โอเค ได้กิ่งนี้
อย่างเยอะ
อุ๊บตายละ <laughs> โอเคค่ะ นี่ผจญภัยในกลางป่า ถามว่าป่าอันตรายไหมทางยุโรป ก็ต้องระวังเนาะ
ใช่
ต้องระวัง เราเข้าป่า อย่าเข้าไปลึกๆนะคะ มีต้องเข้าป่าทางยุโรปแล้วต้องมีเพื่อนด้วยนะ
ใช่ไปคนเดียวมันอันตราย
ห้ามไปคนเดียวเลย เพราะเราไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกลางป่า แล้วก็ไม่สามารถมีใครช่วยเราได้เลยล่ะค่ะ แต่แอนไม่ได้เข้าป่าลึกนะ ก็ไม่ได้ลึกมากนี่ค่ะทุกคน
อยู่ใกล้ถนนมีคนมาวิ่งด้วยแถวนี้
นี่ค่ะทุกคนได้มาถุงหนึ่งแล้วเห็นไหมคะ นี่ค่ะ น่าทานมากๆเลยแล้วรสชาติก็ดีมากๆเลยนะคะโอเคค่ะเดี๋ยวไปเดินดูป่าบริเวณใกล้ๆกันว่ามีอะไรให้เก็บได้บ้างนะคะสำหรับผลไม้ของป่ากันค่ะ
นี่ค่ะทุกคนมาเจออีกต้นหนึ่งอีกนะคะนี่ก็คือพันธุ์สีแดงเหมือนกันเนาะเยอะมากอะค่ะทุกคนแล้วแต่จะเก็บกินเลยของป่าน่ะ เนี่ยค่ะของป่าทางยุโรปนะคะโอเคเลยนี่ค่ะทุกคนเดินมาตรงนี้โอ้โหบลูเบอรี่เยอะมากค่ะทุกคนเก็บไปเลยค่ะ
นู่นน่ะอีกป่าหนึ่งอะป่าบลูเบอร์รี่ทั้งหมดเลย
ทำยงทำแยมค่ะทุกคนนี่เห็นไหมคะนี่แอนซูมให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะตะกี้ตรงนู้นน่ะลูกเขาจะโตหน่อยแต่ตรงนี้ลูกเล็กๆแต่ก็รสชาติก็เปรี้ยวอมหวานอร่อยเหมือนกันเนาะ
พี่หนามระวังหนาม
นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นไหมคะ
หนามขาพี่
เห็นไหมคะสวยงามอร่ามแท้เลยค่ะ
ต้องเก็บสูงๆเก็บข้างล่างไม่ได้หมามันฉีก
เนี่ย นี่ค่ะ เห็นไหมคะตรงนี้งอมเยอะเลยอ่ะ มาลงมือเก็บกัน มาจากบลูเบอรี่แบล็คเบอรี่นะคะตะกี้นี่มาเจอมาเบลล่าพันธุ์สีเหลืองค่ะทุกคนนี่ค่ะดกมากเห็นไหมคะเยอะแยะเลยแล้วพันธุ์สีเหลืองเนี่ยเขาจะหวานมากๆเลยนะหวานทั้งเปลือกหวานฉ่ำเลยค่ะ ถ้าตัวของพันธุ์สีแดงนะคะตัวพลัมสีแดงตะกี้เปลือกจะออกฝาดๆเปรี้ยวๆนิดนึงนะคะแต่สีเหลืองเนี่ยจะฉ่ำเลยค่ะทุกคน ปีนป่ายกันไป
ปีนเป็นลิงเลย
เป็นลิงเลยนี่แหละของป่าก็เป็นอาหารของลิง <laughs> แต่คนมาเก็บกิน นี่ค่ะทุกคนกิ่งด้านบนนะคะเนี่ยค่ะ เหลืองอร่ามเลยเห็นไหมคะนี่ค่ะทุกคนความสำเร็จก็มาเยือนค่ะ ถึงต้นและเก็บและเห็นไหมคะเนี่ย เหลืองอร่ามเลย
แอนเอาชิมก่อนนะ
เอาเลยค่ะเอาเลยนี่ค่ะผลไม้ป่านะคะลูกพลัมหวานมากๆค่ะทุกคน
อืม หวานเจี๊ยบเลยอ่ะ
เพื่อนขึ้นไปเก็บ บอกเหมือนลิงเลยนี่แหละอาหารลิงคนก็กินได้ หวานอร่อย
หวานเจี๊ยบเลยหวานกว่าสีแดง
สีแดงเปลือกเขาจะเปรี้ยวๆฝาดๆไง
อืม
มันจะเฝื่อนๆตรงเปลือกนิดนึงที่สีแดงอะเนาะ
ใช่
นี่ ตายต้นเลย เนี่ยกลุ่มใหญ่ๆนั่นน่ะ
โอ้ยร่วง โอ้ยร่วง
ไหน เก็บอยู่ตรงไหน นี่ค่ะทุกคน เก็บใหญ่ สนุก
ดู เอามันเก็บง่ายดิ
เป้าหมายหลักคือมาหาเห็ดผึ้งหวานนะคะ ไม่เจอเห็ด
แต่ไม่เจอเห็ด
มาเก็บผลไม้ป่าไปซะเลย อย่างน้อยเข้าป่าแล้วให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศความสนุกสนานในป่าค่ะ นี่เก็บไปเลย
โอ้ยสองลูกนั้นโตๆเลยค่ะ เห็นไหมคะพอจับกิ่งหน่อยนึงเขาก็จะร่วงละเพราะว่าเขางอมแล้วไง นี่ค่ะทุกคน ผู้ชำนาญการเก็บมาได้1ถุงค่ะเห็นไหมคะเหลืองอร่ามเลยโอเคค่ะ
คนตรงนี้นะคะเห็นไหมคะสีเหลืองลูกโตๆเลยนะ นี่ตะกี้ที่เพื่อนเก็บมาได้เห็นไหมคะเยอะแยะเลยแต่ขนาดลูกเล็กนะต้นโน้นค่ะ
สีสวยนะคะ
อันนี้แบบ ลูกใหญ่เลยค่ะเนี่ยใหญ่กว่าเนาะ แล้วก็เขาก็จะหวานฉ่ำเลยละค่ะนี่
อืม
สีก็แตกต่างกันนะเขาก็จะสีนวลหน่อยเนาะ
ใช่สีเหมือนไข่เหลือง
มันก็จะเป็นพันธุ์ที่สีเหลื่อมกันหน่อยนึงโอ้แต่ลูกใหญ่มากค่ะทุกคน
ลูกใหญ่
เดี๋ยวแป๊บนึง คนนึงช่วยเก็บหน่อย เดี๋ยวเก็บลูกใหญ่ๆมาให้ได้ชมกัน นี่ค่ะโอ้ยแต่นิดเดียวก็ร่วงแล้วอะ
<laughs> มันร่วงง่าย
เดี๋ยว แป๊บนึงนี่ค่ะทุกคนให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เห็นไหมคะ
เออลูกใหญ่จริงอ่ะ
ลูกใหญ่แล้วหวานมาก นี่ค่ะเพลินเลยวันนี้เข้าป่า หาของป่าได้ของป่าจริงๆ
<laughs>
เดี๋ยวชิม ไหม ฉ่ำมากค่ะ
หวาน
โป๊ะในปากเลยอะค่ะ โอเคค่ะ นี่แต่ดีนะที่ต้นเขาไม่มีหนาม
<laughs> เหมือนบลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่หนามเยอะ
นั่นน่ะสิบลูเบอร์รี่หนามตึมเลยเก็บยากเต็มมือ
อืม
อร่อยอ่ะเดี๋ยวแอนจะเก็บ
ได้ถุงใหญ่แล้ว
ได้ถุงใหญ่แล้วเห็นไหมคะผลไม้ป่าสนุกสนานเพลิดเพลินค่ะ ว้าวหล่นหมดอ่ะ ไม่ได้มันสุดปลายเอื้อม
โอ้ <laughs> ร่วงหมดเลย
เนี่ยร่วงเลยเก็บเลยเท่าที่จำได้
ทุกคนคะ ออกมาจากต้นพลัมนะ แล้วก็มาฝั่งนี้ค่ะมาเจอบลูเบอรี่อีกหย่อมใหญ่ๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ หย่อมใหญ่ลูกใหญ่เลยค่ะ เยอะมาก นี่ค่ะนี่ค่ะทุกคน เต็มไปหมดเลย
นี่หนูไปถ่ายฝั่งนู้นฝั่งนู้นเยอะเลย
ให้ดูใกล้ๆโอ้สวยงามค่ะ
นี่ค่ะทุกคนเดินเข้าป่าหาของป่านะคะคลิปนี้นะคะได้เห็ดผึ้งหวานนะคะเห็ดผึ้งหวานก้านลายนะคะมา2ต้นแค่นั้นเองค่ะตอนช่วงนี้นะคะช่วงนี้เห็ดยังออกไม่เยอะเนาะเนี่ยค่ะได้มา2ต้นอย่างที่เห็นเลยค่ะแล้วก็ได้นี่ค่ะมาเบลล่าหรือว่าพลัมแดงนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะแล้วก็มีพลัมเหลืองเนาะหวานฉ่ำเลยค่ะสำหรับพลัมเหลืองแล้วก็แบล็คเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เนี่ยค่ะอย่างที่เห็นเลยเห็นไหมคะผลงานเก็บการเข้าป่า
ได้ของป่าหลายอย่างเลยค่ะ วันนี้ก็สนุกสนานร่าเริง ตาม กิจกรรมคนไทยในต่างแดนละค่ะ แต่อยากให้ทุกคนที่บ้านนะคะ บ้านเราเมืองไทยได้เห็นบรรยากาศนะคะ ว่าที่นี่นะคะ เราก็สนุกสนานในการเพลิดเพลินหาของป่าประมาณนี้ค่ะ ทุกคนวันนี้นะคะ เข้าป่าหาของป่าก็อย่างที่ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะคะ นี่ค่ะได้มามากมายนะคะ เห็ด2ต้นค่ะ เห็ดผึ้งหวานก้านดำนะคะ ก้านลายเหรอก้านลาย
ขาลาย
ขาลายเห็ดผึ้งหวานขาลายค่ะ ได้มา2ต้นนะคะ เห็ดพันธุ์นี้อร่อยมากๆเลยทีเดียวนะคะ ก้านเขาจะกรอบและเนื้อตรงส่วนหัวนะคะ ก็จะนุ่มๆค่ะเหมือนฟองน้ำเนาะแล้วก็มีมาเมล่าค่ะนี่ค่ะมาเมล่าสีแดงนะคะ หรือว่าลูกพลัมแดงแล้วก็มีพลัมเหลืองอย่างที่แอนให้ได้เห็นก่อนหน้านี้เลยนะคะ แล้วก็เบอร์รี่ค่ะ วันนี้เข้าป่ามาคุ้มก็หวังว่าทุกคนคงจะสนุกกับการติดตามชมคลิปนี้ของแอนนะคะ แล้วถ้าอย่างไรค่ะติดตามชมคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันด้วยนะคะ ฝากกดกระดิ่งด้วยค่ะ จะได้ติดตามข่าวสารทันท่วงทีสำหรับคลิปใหม่ๆของแอนนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แอนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคนคะท้ายคลิปนะคะ แอนเดินออกจากป่านี้ค่ะ แล้วมาเจอทะเลค่ะ ออกจากป่าหาทะเลกันว่างั้นเนาะเดี๋ยวแอนจะพาให้ดูบรรยากาศทะเลนะคะ ว่าทะเลของทางยุโรปทางนี้เป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวไปดู บรรยากาศรอบๆกันค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็จบแต่เพียงแค่นี้นะคะ ให้เห็นบรรยากาศว่าเข้าป่า แล้วก็เดินหาทะเลเป็นอย่างไรให้ได้เห็นได้ชมกันนะคะ